มีข่าวดีซึ่งต้องบอกว่า อยากจะให้พระสงฆ์นิกรชาวไทยทั้งประเทศได้ชื่นชมพระบารมีร่วมกันครับ ม่อนกำพร้าหรือที่พักสงฆ์ เอกคีรีรมณียธรรม เพื่อที่จะสร้างเป็นวัดป่า พุทธชินวงศ์อุปสมารามแห่งนี้นะครับ ได้รับพระเมตตานุเคราะห์ จากพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบท่านได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อการก่อสร้าง วัดป่าพุทธชินวงศ์อุปสมาราม นะครับและองค์สัตตนาคราชพญามุจลิน เป็นจำนวนเงิน สิบล้านบาท